สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีบ่าวดำครับ
ค่ะ วิธีทำนาโยนแหละเด้อค่ะบัดนี้ขั้นตอนแรก หลายท่านค่ะเพิ่นขอสาวเฉิ่มเข้ามาว่า สาวเฉิ่มเจ้าอันเฮ็ดวิธีอันเพาะกล้าใส่แผงให้เบิ่งแน่เนาะเนี่ยแผงอันเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแผงเพาะกล้าโดยตรงเด้อค่ะสาวเฉิ่มก็บ่รู้ว่าไอ้ทางที่จริงแล้วเพิ่นผลิตออกมาเพื่อเพาะอีหยังก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่าอันนี้นำร้านตามการเกษตรก็จะมีเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลูกเนี่ยพี่น้องให้เตรียมข้าวปลูก ไอ้แล้วแต่เนาะค่ะ หรือว่าหลังท่านเพิ่นก็สิเบิ่งมื้ออันนี้เขาเสริมสิใส่นะฮอด2งานบ่เนี่ยแม่
ไร่หนึ่ง
โอ้ไร่หนึ่งพุ่นบ่เนี่ย นะไร่หนึ่งพอดีเด้อค่ะสิใส่ไอ้เนี่ยข้าวประมาณนี้ถุงอันนี้ถุงปุ๋ยเพิ่นเอิ้นถุงปุ๋ยหยัง เนี่ย กระสอบปกตินี่นะค่ะบ่แม่นกระสอบหัวอาหารเนาะค่ะ พี่น้องก็ใส่ทองกายเครื่องขึ้นมาหน่อยนึงนะค่ะ ปกติถ้าใส่เครื่องนึงพี่น้องให้ใส่ดินซีอัตราส่วนน่ะค่ะซีแต่ว่านี่เฮ็ดหลายขึ้นเฮาก็เกือบเต็ม กายเครื่องขึ้นมาหน่อยนึงเนาะเถอะเนาะเป็นข้าวปลูกเด้อค่ะ ดองไว้2คืนเนี่ยพี่น้อง ให้พี่น้องเอาข้าวเนี่ยค่ะใส่กระสอบนี่ลงไปแช่น้ำเนี่ยค่ะไว้2คืนเด้อค่ะยังบ่ได้ออกนอกก็มีอยู่เนี่ยแช่ไป2คืนหรือว่าแช่ไว้หลายกว่านี้ได้บ่แม่ บ่ได้เนาะ หากเพิ่นสิอันหยังก็เพิ่นสิเน่านี่ล่ะค่ะข้าวกับประมาณทองกระสอบใส่ดิน6เนี่ยค่ะเห็นบ่ โอ้ นี่สัดส่วนของเพิ่นเนาะค่ะกระทอกันเห็นว่าเนี่ยพี่น้องระหว่างดินกับข้าวเด้อค่ะอันนี้เขาก็ใส่6กระสอบ นี่เอาดินลงก้อน6กระสอบค่ะ หรือว่าพี่น้องเข่าหน่อยก็นี่สำหรับนาไร่นึงนั่นแหละค่ะเอา
แม่วิทยากร ตัว ให้เป็น
นี่
บวก
เป็นบัวคือจังผสมปูนหั่นนะค่ะพี่น้อง เป็นบัวคือจังผสมปูน เฮ้ยคือจังอยู่กับบะปูนนั่นแหละนะแม่
ไม่เหี่ยวไม่ได้บอกแม่
เทลงค่ะ นี่ เอาดิเอาเข่าใส่อีก โอ้เข่าใส่อีกสั่นเอาดินใส่อีก ผืนอันนี้เขาหน่อยป่ะ โทรศัพท์ผู้ใดบ้าง ตอนผสมจังสี่เนาะค่ะ กับพี่น้องเอาง่ายๆนั่นแหละว่า อันให้เข้ากัน เฮ็ดจังใดก็ได้ค่ะให้เข้ากันที่สุด ให้เข้ากันมากที่สุด ให้อัตราส่วนดินกับข้าวใส่กัน บ่ต้องย้านเด้อค่ะว่าข้าวสิไปอยู่แผงหนึ่งหลายบ่อันดินสิไปอยู่แผงหนึ่งหลายบ่ คันเฮาอันเพิ่มสัดส่วนแล้วก็คนเข้ากันได้ละเอียดเนี่ยพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอารถค่ะกล้าเฮาน่ะงามส่ำใด บ่มีว่าจะบ่ทอกัน ให้พี่น้องเข้าใจว่า ข้าวเครื่องกระสอบเด้อค่ะเอา สำหรับนาที่แบบว่าประมาณ3งานน่ะ ให้พี่น้องเข้าใจว่า นี่ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าบ่หนักเด้อพี่น้องข้าวเครื่องกระสอบเด้อค่ะข้าวปลูกเครื่องกระสอบให้พี่น้องใส่ดินเนี่ยค่ะเต็มกระสอบเนี่ย2ถุง นะคะถูกต้องเนาะ นี่เขาปลูกเครื่องกระสอบเครื่องอีหลีนะค่ะหรือว่าหย่อนนึงก็ได้เนี่ย หย่อนนึงลงมาหน่อยนึงไก่ลงมาเนี่ยหน่อยนึงค่ะใส่ดินเต็มปูรูนนะคะ2กระสอบพอค่ะนั่นละแต่ว่าคันพี่น้องนักกับแบ่งดินเป็นซี่ก็ได้ค่ะง่ายๆ ค้นก็มันค่ะค้นให้เข้ากันที่สุดล่ะ ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง คำว่าได้เนาะก็แปลว่าแต่ละส่วนก็เห็นเม็ดเขาแล้วล่ะค่ะเด้พี่น้องก็เห็นบ่มันก็เข้ากันเพราะเราตักไปเพิ่นแล้วเพิ่นจะรู้อยู่ดอกค่ะฮะ บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะเป็นต้นเข้ามาได้แบบว่าสม่ำเสมอกันนี่ล่ะเริ่มจากตรงนี้ค่ะบัดนี้ก็มาสะดวกสบายอยู่ค่ะบ่ได้ลกกาหรือว่าบ่ได้ว่านบ่ได้ลุยขี้ตมก็ลุยฝุ่นเอาเลยค่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลายเด้อพี่น้องนี่ตักใส่ไปเลยล่นกับยาเพิ่นค่ะ ล่นแล้วก็อยู่ในนี่คือเก่านี่เห็นบ่พี่น้อง ล่นแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะพอให้เต็ม นี่ ให้พี่น้องเด้อค่ะเกรดให้มันทอๆกันเด้อพี่น้อง เกรดทอๆกันเด้อท้ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่เด้ แล้วเลยเด้เนี่ยค่ะจังซี่ ปัดออกให้เต็ม ปึ๊บปึ๊บ พี่น้องคิดง่ายๆคือจังขนมโคกบ่ค่ะคิดง่ายๆคือจังขนมโคกนี่เด้ นี่ เต็มเลยเนี่ยค่ะแล้วไปแล้วหนึ่งแผงเด้อค่ะ ให้พี่น้องเอาตัวนี้ห้องเพราะว่าหรือว่าเตรียมแปลงอยู่ใกล้ๆกะเอาไปใส่แปลงไว้รถก็ได้ค่ะแต่ว่าเขาจะเอาไปเทื่อละอีหยังก็ล่ะเทื่อละหลายเนาะ นี่ห้องไว้แบบนี้ นี่กรอกไปก่อนเด้อเป็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาค่อยล้อไปเบิ่งขั้นตอนที่สุดท้ายเนาะเฮ็ดไปก่อนค่ะปะเนี่ย นี่เด้อค่ะก่อนพี่น้องจะวางกะเตรียมดินเนี่ยค่ะให้มันเสมอกันก่อนเนาะค่ะเตรียมดินขูดหญ้าออกให้เรียบร้อยหรือว่าผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดใส่ร้านซีเมนต์ได้บ่แม่
ได้อยู่แต่มันหากยาว
หากยาวเนาะ
ข้านปาดหาก
แม่น
นี่โลกไม่ได้ปาดหาก
อันนี้ลอกกึบแล้วมันจะกินดินหั่นก่อกันอยู่หันรถค่ะสรุปแล้วสิใส่ดินก็สิดีกว่าเด้อค่ะแค่เตรียมแผ่นดินเนี่ย แค่เตรียมตรงเขาจะวางน่ะค่ะให้มันเสมอกัน ลุงจะไปใส่เอา เดี๋ยวยายก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาบอกขั้นตอนต่อไปมันยายไปให้มันเต็มนี่ละ แล้วเลยเด้อไปนะพี่น้อง เพียค่ะ 170 แผง <laughs> ขั้นตอนนี้เขาก็ใหญ่เป็นระเบียบเหมือนปูเสื้อเลยเนาะเดี๋ยวมาดูเถอะเหมือนปูเสื้อเลยค่ะ นั่นล่ะเสียวด่างได้ปะเนี่ยค่ะมาคุ้ม เพื่อต้องการแบบว่าบ่ให้เวลาเขาหดน้ำเม็ดเพิ่นจะกระเด็นออกจากเบ้าอะค่ะเขาจะต้องคุ้มอย่างหรือว่าผ้าสแลนนะคะ นี่เด้อค่ะเขาก็ใส่ด่างเขียวหรือว่าผ้าสแลนก็ได้เนาะค่ะ ผ้าสแลนหรือว่าด่างเขียว แต่ว่าด่างเขียวบนหดน้ำมันจะละเอียดดีค่ะ เพราะว่าหูมันน้อยกว่า เนาะ เนี่ยค่ะ คุ้มไปเลยเด้อค่ะปะเนี่ย หางนี่มันได้กั้งแล้วเอาหางเถิงโหลด แล้วพี่น้องก็หาแนวมาติ่งไว้เด้อพายุสิมา ติ่งไว้ เพื่อหลุมค่ะ ปูจังใดก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าดีดีกับปูสั้นเดียวนี่ล่ะค่ะหนึ่งกับกันเวลาหดน้ำเพิ่นก็บ่กระเด็นออกสองกับกันนก ถ้าสั่นนกไก่ยังมาเคลียร์กินกะเม่นบ่เป็นก้าละปะเนี่ย แค่นี้แหละเด้อปะเนี่ยพี่น้องนี่นะค่ะขั้นตอนนี้ก็สำคัญอยู่ค่ะ ต้องอันหดน้ำแต่ว่าก็อย่าทังเขาเผยเพิ่นหลายเด้อค่ะถ้าพี่น้องมีฝักบัวก็สามารถใส่ฝักบัวก็ได้ค่ะก็จะกระจายดีคือกันนะคะ หดไปจนซุ่มๆพุ่นล่ะ
โซ่เลี้ยงความเด้
หดเศร้าหดแลง
เที่ยงยังมันฮ้อน
หดเที่ยงน้ำก็ได้ค่ะ
ในแรงออกดี
กะกาเอานั่นแหละเนาะนี่เนาะ เห็นบ่ค่ะเพิ่นก็เป็นน้ำน้องอยู่เนี่ยเขาก็กาว่าเพิ่นแบบ น้ำกระเจิงพุ่นล่ะค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องผ่านไป3 มื้อเลยเนาะค่ะที่ว่าเสริมหลงเพลงกับแม่ย่ากับพ่อปู่นั่นน่ะนั่นแหละผ่านไป3 มื้อละเขาก็จะได้ต้นเขาประมาณนี้นี่ค่ะเพิ่นจะทางขึ้นมาจากอันด่างเขียวเลยเด้อค่ะบ่ต้องเป็นห่วงเวลาเขาเอาเดียงด่างเขียวออกกับพ่ทำหลายเพิ่นค่ะดีเดเสริมสีเงียบไหมเบิ่งหน่อยๆก็ได้ นี่เธอถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งเนี่ย
งามเห็นบ่
มันบึดหนึ่ง เด้ค่ะแม่นต้นเขาหมดเด้อเนี่ยอ่อนๆอยู่เนี่ยค่ะงามงามออกทุกหลุม หลุมใดหลุมใดก็ออกท่อกันเมิดพี่น้องเนี่ยนั่นแหละแค่3 มื้อนึงเนี่ยค่ะมึงดู งามกระดอบปะงอกขึ้นมาเร็วเร็วเร็วปุ่นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งกากไปจังซี่เนี่ยเถอะ3 วันนะคะเขาก็หดน้ำเศร้าหดน้ำแล้งนั่นแหละเด้อพี่น้อง หดเศร้าหดแล้งค่ะปิดใบก้อนปะเนี่ย
อีกจักมือเปิดด่าง
อีก7 มื้อเขาก็ดึงด่างอันนี้ออกรดน้ำปกติได้ละปะเนี่ยค่ะไม่ต้องคุ้มด่างละ ค่ะสังเกตเบิ่งได้ค่ะเขียวอ้ำยอมแล้วต้องหันค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งความงามบัดเนี่ยค่ะหลังจากมือที่ว่าเสริมมันเปิดพานะ เอ้ยเพิ่นไม่เปิดพาแล้วเสริมก็ไม่ได้มาทายอีกเนาะ มือที่ว่าเฮาอันหยังก็ล่ะมาเบิ่งเพิ่นออกนอนน่ะค่ะนั่นล่ะนับมาเป็นวันที่6แล้วค่ะ6มื้อ7มื้อพี่น้องก็เปิดด่างออกด่างที่ว่าเฮางุ้มบางอันที่ว่าเสริมไทยเบิ่งนึงเนี่ยค่ะนั่นล่ะเปิดด่างออกเสร็จปุ๊บก็ฮอดวันที่10มาต้นกล้าจะเริ่มเป็นใบหวีออกมาล่ะให้พี่น้องเนาะค่ะผสมปุ๋ยอ่อนๆปุ๋ยหยังก็ล่ะปุ๋ยเขียว
สีเขียว
ปุ๋ยเขียวนั่นแหละค่ะมาหดเด้อค่ะแต่ว่าปกติกาเขากับหดเศร้าหดแรงอยู่เนาะค่ะผ่านไปแล้วพี่น้องมึงมือที่13 14แล้วเนี่ยค่ะ13 14วันผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะกาจะออกมาเป็นต้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมจะดำแล้วเนี่ยค่ะกาจะออกมาสวยงามมากๆเลยพี่น้องมึงดูเป็นแผงไปเลยค่ะเหมือนตะกร้าที่ว่าน้านั่นหญ้าก็จะบ่มีเกิดเพราะต้นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีอย่างมาแทรกได้เลยปุ่นน่ะค่ะยาวๆไปจังซี่ละเบิ่งบัดนี้กะฮอดขั้นตอนต่อไปกะเฮาการอีหยังก็ล่ะ ถอนเนี่ยค่ะนั่นล่ะคือมาจังซี่ก่อนเนาะค่ะเบิ่งหากเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นสิบ่ลงเลยเด้ค่ะแต่ว่ามาเบิ่งเบ้านึงเบ้านึงบัดเนี่ยค่ะเอาเจ้าให้เบิ่งก่อน เด้มาเบิ่งแบบพี่น้อง เนี่ย ขี้ดินกะปะปุ๋ยอยู่ในนี่หน่อยนึงนะคะเพราะว่าเพิ่นจะเป็นดินละเอียดแล้วก็เท่ากับว่าหากเพิ่นกะกอดกับดินไว้นี่ดินก็บ่มีเป็นก้อนแล้วค่ะเป็นช่อไผช่อมันดีดีเด้อพี่น้องต้นเขากะท่อกันดีที่ว่าเสริมเว้าสู่ฟังนั่นล่ะเบิ่งคันลีเลียกันก็บ่เกินกันหลายนะคะ2 4 6 8 10นะ10นะคะนี่ก็เงานึงอันบ่ได้ซุ่มเลยนะคะเบิ่ง2 4 6 8 9 10พอดีเนี่ยค่ะเห็นปะ10ทอกันยังมาบ่มีแบบว่าเกินกันหลายค่ะนั่นล่ะเฮาก็มาถอนสิ ปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อไว้จะโยนเนาะค่ะสามารถถอนไว้นี่มือนี้นะคะแล้วก็ผ่าปกไว้โยนมืออื่นก็ได้เด้อพี่น้อง หรือท่านใดที่ว่าฮอด14 15มื้อแล้ว อันยังบ่พร้อมที่จะโยนนั่นสิกะสามารถเอาไว้ต่อได้อีกอยู่เด้อค่ะเต็มที่ก็สิได้วาง
สาว
สาวมืออยู่ดอกเนาะเธอเนาะ
สาวมือแต่ใบมันจะฟ้าน้ำมันจะขึ้นยาก
เออ สาวมือคันเฮาโยนยาวหลายน่ะใบเพิ่นจะลอยน้ำ ใบสิเน่าแล้วเพิ่นจะย่อคอขึ้นยากเนาะค่ะแต่ว่าให้แน่ๆกะ13มื้อนั่นแหละเสริมว่าน่ะพอดีเนี่ยค่ะแผงนึงแผงนึงเอิ้น เทื่อนึงเทื่อนึงอ่ะ13มื้อพอดี นี่ล่ะมึงดูเนี่ยพี่น้อง สอนบ่ค่ะ หลกง่ายง่ายมิติไหม จังสี่ก็เอาไปได้ได้อเนี่ยค่ะเกิดคือเก่าแล้วก็เอาออกโลดเพื่อเป็นการแบบว่าอันยังก็ เขาจะบ่ได้เก็บแผงยากเนาะค่ะส่วนแผงกะพี่น้องถามเขามาหลายหลายค่ะ ให้พี่น้องลองไปถามเบื้องน้ำตาลตามร้านการเกษตรก่อนเด้อค่ะผู้น่ะมึงดู
เต็มเต็ม
อยากกินนี่ เห็นเขาแล้วก็อยากกินค่ะ โอ้ อึบ 70แผงเนาะค่ะคันโยนให้พอดีแบบว่าพอที่หลายกะพออยู่เด้อค่ะ1ไร่1ไร่ต่อ70แผงแต่พี่น้องก็กล้าเพื่อไว้จะ80หรือว่า90ก็ได้เพื่อหลงโยนที <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หาโยนมาตรฐานน่ะให้ว่าพอดีจังซี่สิ70ซะค่ะ แต่ว่าถ้าพี่น้องอันหยังก็ โยนห่างกับบ่ฮอด แต่ว่าถ้าโยนที่กะไกลนั่นละเอาเป็นว่าพอดีนี่เฉลี่ยออกมาละเพิ่นจะว่าประมาณ70เนาะค่ะไปเป็นไหนพี่น้องนี่พอได้กลางสิละเฮากะนำไปโยนนะค่ะ นี่เด้อค่ะได้กาแล้วเฮากะมาโยนเนี่ยพี่น้องเมื่อไม่ยากแล้ว อันน้ำดีหลายค่ะ โยนไปยังสิรถเด้อเนี่ยค่ะง่ายๆค่ะพี่น้องเอาไปท่าได้ก็ได้พี่น้องถามว่าเพิ่นจะฟูบ่บ่ฟูเด้อค่ะเพราะว่าหากเพิ่นน่ะมีก้อนดินกับหากเพิ่นก็พอดีอยู่แล้วเนาะค่ะอีกอย่างก็บ่มีเคียจะฟูเนี่ยพี่น้องดู ถือว่ากานี่บ่ยาวกับพอดีโยนผู้ลางคนเพิ่นยาวหลายยุงกันเนาะเถอะเนาะ โยนไปแบบเป็นนาเป็นแถวก็ได้ผู้เพิ่นเสียนี่เป็นแถวพุ่นเด้ค่ะ เหลวพร้อม จนเขาเสริมบ้านเอาใส่รถดำบ่พุ่นนะ ผู้เพิ่นเสียนน่ะเด้เห็นบ่คือเฮาก็เริ่มโยนจังซี่ก็งามเด้ นี่ อันนี้เป็นข้าวกข16เด้อค่ะข้าวเหนียวพันเตี้ย แซ่บแซ่บหอมป้อม นี่แหละเพิ่นผู้เพิ่นรับจ้างเนาะ ไปบัดเนี่ยค่ะเสริมพาไปเบิ่งหลังจากเฮาโยนแบบนี้เนาะค่ะได้1สัปดาห์เนาะสัปดาห์ก็กว่านั่นแหละสิ2สัปดาห์ค่ะ10กว่ามื้อไป นี่พี่น้องมาเบิ่งค่ะอันนี้ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่เบิ่งก่อเพิ่นท้ายก่อใกล้ๆพี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เถอะอันนี้บ่รู้ว่าตาหนาของผู้ใดเพิ่นก็จะห่างแน่เนาะค่ะแต่ว่าโยนสนิทกับพอดีเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะบ่มีต้นไหนที่ว่าจะตายเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะอันนี้คือยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยค่ะผ่านไป13มื้อเนาะเถอะเนาะ
13 มื้อ
ตั้งแต่มื้อนั้นเพราะว่าเฮาก็มาลงแผงต่อมาเลยเด้ประมาณ13-14มื้อนี่แหละค่ะเฮาก็จะได้ต้นข้าวซะนี่แต่ถ้าว่ามีน้ำมื้อนึงเนี่ยพี่น้องสิบ่เห็นหญ้าเลยอันนี้ว่างั้นเพิ่นบ่ฝนบ่ตกตั้งหลายมื้อเนาะเถอะเนาะก็เลยหญ้าแน่นะคะเนี่ยแต่ว่าหาเบิ่งบัดนี้ได้น้ำแล้วใส่ปุ๋ยเข้าไปบ่พี่น้องแตกเงาเนี่ยอย่าว่าสิห่างเด้อเนี่ยค่ะแตกเงาขึ้นมานี่โอ้ กระดอกกระเดืออีหลีเด้อค่ะ เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ท่านเสริมก็ถือว่าพาพี่น้องมารู้จักการวิธีทำนาโยนตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะกล้าเนาะค่ะ ทายทำให้พี่น้องได้รับชมหวังว่าบ่เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยเด้อค่ะเสริมก็ทำความสุดไอ้เนี่ยก็สุดความสามารถของเสริมลาเพราะว่าเสริมตัดต่อบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะส่วนหลายก็สิทายเลี้ยวๆให้เลยเนาะค่ะหวังว่าพี่น้องก็คงจะเข้าใจเนาะค่ะหรือว่าท่านใดที่ว่าสนใจก็สามารถทักหรือว่าถามเสริมเข้ามาได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ